แล้วก็ใส่ผักชีใบยาวลงไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันในเพจครัวบันนี่นะคะ หรือว่า Channel Sweet Sugar ค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็มีสูตรน้ำยำนะคะ เป็นน้ำยำยำกับเมนูอะไรก็ได้ เป็นน้ำยำปลาร้านะคะ แบบแซ่บๆเดือดๆรสจัดจ้านมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยนะคะ ต่ายใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ 1 ทัพพีครึ่งนะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ ประมาณสัก1ทัพพีค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำดีๆเลยค่ะ ประมาณสัก3ลูกค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ต่ายใช้1ทัพพีค่ะ หรือประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะ วันนี้นะคะเราจะใส่น้ำพริกเผาด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำน้ำยำค่อนข้างที่จะแบบรสชาติเผ็ดเผ็ดจัดจ้านนิดนึงนะคะต่ายจะใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสับ เพิ่มความเผ็ดนะคะ เดือดๆเข้าไปอีก ใส่พริกเข้าไป เดี๋ยวต่ายจะใส่นี่ลงไปนะคะ หอมแดงค่ะ